เหรียญขลังที่ถูกมองข้าม เหรียญหยดน้ำหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี ราคาหลักร้อย พุทธคุณหลักล้าน เหรียญมงคลดี หลวงปู่คำมี พุทธสาโร วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี แกะบล็อกได้สวยงาม สุดยอดยันต์ป้องกันภยันตราย มงคลแห่งชีวิต งานฝังลูกนิมิต วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2520 อิติ มะอะอุ อุอะมูมะ มูละ มะมามา มะมามา เหรียญณเศรษฐี เงินทองมากมีไหลมาเทมา หลวงปู่คำมี พุทธสาโร วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี เหรียญนั่งเก้า หลวงปู่คำมีท่านบอกลูกศิษย์ว่าท่านชอบมากที่สุด เพราะเหรียญนี้มีพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์อยู่ในเหรียญเดียวกัน เล็กดีรถโต เหรียญกลมเล็กหลวงปู่คำมี พุทธสาโร หลังยันต์ณเศรษฐี อิติ มะอะอุ เมตตาค้าขายโชคลาภ เหรียญนี้ดีใช้แล้วรวย รุ่น 82 พรรษา เสมาสร้าง นั่งเต็มองค์สรีร่างสว่างไสว อรหันต์แห่งวัดถ้ำอำพันไพร คูหาสวรรค์ขจรไกล หลวงปู่คำมี บริสุทธิ์ธรรมะอริยพุทธ สันโดษดุจธุดงควัตรธรรมรัศมี ปฏิบัติพระกรรมฐานผ่าน 100 ปี บารมีหลวงปู่ท่านนิรันดร์กาล สาธุ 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 หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี เหรียญดีราคาเบา หลวงปู่คำมี ออกวัดลาดปลาเค้า ปี 2522 หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสก เหรียญเสมาเนื้อทองแดงหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2517 สุดยอดพิธีการปลุกเสก บล็อกฐานหนุน หนุนนำชีวิตให้มั่นคง พระปิดตาจันทร์ลอยมหาลาภ หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2518 รุ่นนพเก้า ออกวัดอินทรวิหาร กทม. สร้างน้อยหายาก เหรียญหลวงปู่คำมีรุ่นฉลองอายุครบ 93 ปี ด้านหลัง ยันต์นะกินไม่รู้สิ้น กินไม่รู้หมด พุทธคุณ โชคลาภเป็นหลัก เหรียญรูปไข่เนื้อนวโลหะ โค้ดเลข 9 ปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี รุ่นรอบ 100 ปี เนื้อเขียวนะครับ ทีฆายุโก สิริมงคลดี เหรียญแห่งความงอกงามของชีวิต กลมเล็กเนื้อทองแดง หลวงปู่คำมี พุทธสาโร หลังยันต์ นะเศรษฐี อิติมะอะอุ อุอะ มูมะ มูละมะมามา มะมามา เรียกโชคเรียกลาภ เหรียญรูปไข่กระไหล่เงิน หลวงปู่คำมี ออกวัดบางลี่ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2521 เหรียญพระนั่งเกล้า หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ พิมพ์พระพุทธเข่าเบ็ด หูติ่ง เหรียญกระไหล่ทอง หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ไปออกทำบุญสร้างศาลาการเปรียญ วัดดงกลาง จังหวัดขอนแก่น พ.ศ. 2516 เหรียญรุ่นนี้จัดพิธีพุทธาภิเษก หลวงปู่คำมีปลุกเสกแล้วยังมีหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตร่วมด้วย รูปเหมือนปั๊มเนื้อทองผสมรุ่นแรก หลวงปู่คำมี พ.ศ. 2510 รุ่นจงอางศึก สงครามเวียดนาม มหาอุด นิรันตราย บล็อกนิยม คอลานก้นวงเดือน เหรียญทองแดงหลวงปู่คำมี ออกวัดชีป่า จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2521 พิธีพุทธาภิเษก พระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่น เหรียญเสมา เนื้อนวโลหะ หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2517 นวโลหะ จะตอกโค้ด 96 เหรียญทองแดง หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ รุ่นฝังลูกนิมิต พ.ศ. 2520 เน้นโชคลาภ พิธีพุทธาภิเษก หลวงปู่คำมี หลวงพ่อพิงค์ หลวงพ่อบุญมี สามสุดยอดพระเกจิ ร่วมปลุกเสก เหรียญทองแดง หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ออกวัดชีป่า จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2521 รุ่นไล่ผี ประสบการณ์มี เล่าสู่กันฟัง เล็กดีรสโต เหรียญหลวงปู่คำมี หลังยันต์นะเศรษฐี เด็กคล้องได้ ผู้ใหญ่คล้องดี โชคลาภมั่งมี อิติมะอะอุ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ จะมาขอนำเสนอข้อมูลวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีรุ่นอายุ 96 ปี พ.ศ. 2517 วัตถุมงคลรุ่นนี้ พิธีการจัดสร้าง ผมได้นำเสนอข้อมูลและรายละเอียดไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการพิจารณาบล็อกต่างๆ ซึ่งมีเพื่อนๆ สมาชิกเนี่ยสอบถามผมมาเยอะพอสมควรว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้มีการจำแนกแยกบล็อกยังไง ผมก็บอกไปว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามองด้วยสายตาเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยลักษณะเหรียญลักษณะเนื้อหาเนี่ยเหมือนกัน เพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ปลุกเสกพร้อมกัน มีชนวนมวลสารที่นำมาจัดสร้างชนิดเดียวกันแบบเดียวกัน ตัวตัดต่างๆ เนี่ยก็เป็นตัวตัดเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันมีบางรายละเอียด ซึ่งทำให้เกิดการจำแนกแยกบล็อกมาได้ เพราะว่าบางเหรียญเนี่ยพบเจอง่าย บางเหรียญพบเจอยาก อันนี้มันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ้าผมไม่เคยเห็นสมาชิกบางท่านบอกเอ้าผมไม่เคยเห็น ที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่แยกก่อนเลยก็คือวัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างด้วย3เนื้อก็คือเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อทองแดง เนื้อเงินเนี่ยแยกชัดเจนละโอเคนะเนื้อเงินก็คือเนื้อเงิน แต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญนวโลหะกับเนื้อทองแดง ถ้าสมาชิกท่านไหนได้มีโอกาสได้สะสมวัตถุมงคลรุ่นนี้ เมื่อนำสองเหรียญ นวะกับทองแดงเนี่ย มาวางใกล้ๆกันเนี่ย แทบจะแยกไม่ออก เพราะจริงๆแล้วคำว่านวโลหะที่ เล่นหากันเนี่ย ก็คือมีโค้ด 96 ตอก แต่ชนวนมวลสารกับเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นชนวนมวลสารชนิดเดียวกันเลยเนื่องด้วย วัตถุมงคลรุ่นนี้ หลวงปู่คำมีท่านรวบรวม ตะกรุดเก่าแผ่นจานจากคณาจารย์ทั่วประเทศซึ่งมีลูกศิษย์ไปสรรหา หรือว่าได้นำมาร่วมถวายเนี่ยมันเยอะ เมื่อมีการผสมกันแล้วเนี่ย และจำนวนการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ นวโลหะมี299ทองแดงมี 4,999 เมื่อรวมกันแล้วก็อยู่มา 5,000 กว่าเหรียญเอง เพราะนั้นจำนวน มวลสารเนี่ยจึงมีความเข้มข้น ที่นำมาจัดสร้างพุทธาภิเษก พิธีเดียวกัน อันนี้คือข้อมูล ที่ถูกจดบันทึกไว้ แต่สิ่งที่ ไปเกี่ยวข้องกับความนิยมก็คือเหรียญ นวโลหะที่ตอกโค้ดเนี่ย 96 มันก็คือจำนวนน้อยที่มีโค้ด 96 แต่เนื้อทองแดงเนี่ยที่ไม่ได้ตอก 96 เนี่ย มี 4,999 เหรียญ เราพบเจอเหรียญที่ตอก 96 เนี่ยน้อยก็มีเสนอราคาที่สูงกว่าปกติ แต่ถ้าเหรียญทองแดง ก็เจอบ่อยหน่อย ราคาก็ลดหลั่นลงมาตามสภาพความสวย และ ในจำนวนเหรียญทองแดงเนี่ย ก็ยังมี ความแตกต่างของบล็อกเกิดขึ้น ก็คือมีบล็อกแรกก็คือบล็อกที่ ยังมีความเรียบร้อยสมบูรณ์ของเหรียญ มีการพบเจอน้อย ข้อแตกต่างของบล็อกแรก กับบล็อก ที่สองทำไมถึงใช้คำว่าบล็อกแรกอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ ในการปั๊มเหรียญเนี่ย เหรียญเนี้ยจะต้องปั๊มเหรียญ ทองแดงกับนวโลหะก่อน เพราะว่า เหตุผลก็คือว่าเหรียญ นวโลหะกับเหรียญเงินเนี่ย จะเป็นบล็อกสองทั้งนั้น ที่พบเจอ เดี๋ยวผมจะแยกให้ฟังว่าทำไม ถึงใช้คำว่าบล็อกแรกกับบล็อกสอง บล็อกแรกเนี่ยมาเริ่มปั๊มเนี่ยเหรียญแม่พิมพ์เนี่ย ยังมีความเรียบร้อยอยู่ นะครับสิ่งที่ เกิดขึ้นและเห็นชัดเจนก็คือ นี่คือเหรียญบล็อกแรกนะครับ เรามาเริ่มพิจารณากันเลยว่าทำไม ถึง พูดคำว่าบล็อกแรก จุดสังเกตจุดแรกเลย หอหีบ นี่ หอหีบ สวยงามนะครับหอหีบ ฐานหลวงปู่ ก็ยังสวยงามอยู่เห็นไหม ฐานจะเรียบเห็นไหมนี่สวยงามอยู่ นะครับ จุดที่เป็นบล็อกแรก เหรียญที่มีความสมบูรณ์ นี่ ในซอกแขนหลวงปู่เนี่ย นะครับ ไม่มีเนื้อเกินใดๆนะครับ นะ ความคมชัดต่างๆก็ นะไม่แตกต่างนะครับนี่ นะ นี่คือบล็อกแรก ขอให้ดูนะครับ3จุดที่แตกต่างก็คือหอหีบ สวยงามปั๊มแรกๆสวย ฐาน นี่ เรียบร้อยสวยงาม นะ ในซอกแขนเนี่ย ไม่มีเนื้อเกินใดๆนะครับในซอกแขนขวาของหลวงปู่ นะ ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกัน เหมือนกับบล็อกที่2ซึ่งบล็อกที่2นี่ก็จะเป็น บล็อกที่ปั๊มนวะผมคิดว่าปั๊มทองแดงก่อนแล้วก็มาปั๊มจำนวนนวะ แล้วก็มาปั๊มเนื้อเงิน นะ ก็ นี่คือบล็อกแรกที่ พบเจอน้อยนะจริงๆบล็อกนี้พบเจอน้อยไม่ค่อยเห็นนะครับ เพื่อนๆที่สะสมวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยลอง ไปส่อง วัตถุมงคลที่ เราสะสมอยู่ ว่า เป็นบล็อกนี้ไหมนะจริงๆพุทธคุณไม่ต่างนะครับผมต้องพูดเน้นเลยว่าพุทธคุณไม่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนเพราะว่า จะสร้างครั้งเดียวกันชนวนมวลสารเดียวกัน ปลุกเสกเหมือนกันทุกอย่างนะแต่ ที่มาแนะนำหรือว่ามาให้ข้อมูลเนี่ยก็เพื่อ เป็นความรู้สำหรับสมาชิกทุกๆท่านที่จะมา สะสมวัตถุมงคลรุ่นนี้นะ อันนี้คือ บล็อกแรกต่อไปก็ จะหยิบให้ดูคือบล็อก2บล็อกที่ปั๊มไปเรื่อยๆ นะครับปั๊มไปเรื่อยจะเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงใน เหรียญแล้ว นี่ดูนะครับหอหีบเห็นไหม ดูหอหีบนะครับ หอหีบเริ่มไม่เป็นรูปทรงแล้วเริ่มขยื่นเริ่ม เริ่มเลอะๆแล้วหอหีบ นะดูหอหีบนะครับ นี่ ฐานเริ่มมีจุดก็คือผมเรียกว่าฐานหนุนนะ เพื่อเป็นสิริมงคลคือหนุน นะหนุนให้เรามั่นคงอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าคำพูดที่เป็นมงคลนะ ผมเรียกว่าฐานหนุนก็แล้วกันเห็นไหมมีเนื้อเกินขึ้นมาแล้วอาจจะ ปั๊มไปเรื่อยๆบล็อกอาจจะเริ่มมี เศษทองแดงเศษเนื้ออะไรไปติดขัดมันก็ทำมาเป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่ อันที่สามจุดที่สามนี่ครับในซอกแขน ก็จะมีเนื้อเกินขึ้นมาบ้างแล้วนี่ในซอกแขนนี่ เมื่อกี้ถ้าเป็นบล็อกแรกนี่ก็จะไม่มีเนื้อเกินนะครับนี่คือ3จุดแต่ส่วนอื่นๆเหมือนกันนะครับส่วนอื่นๆเหมือนกัน นะ ชนวนมวลสารอะไรเหมือนกันอย่างอื่นก็เหมือนกันอันนี้ก็คือให้เราเห็นนะครับ ว่า สำหรับท่าน ที่จะมาสะสมก็จะได้รู้อันนี้ก็จะพบเจอบ่อยหน่อยทองแดงผ่านไปนะครับต่อไปก็เป็นนวโลหะเห็นไหม ก็เนื้อหานั้นยังไม่ได้ต่างกันเลยนะครับไม่ได้ต่างกันเลย นะ แต่สิ่งที่ต่างกันมาก็คือนี่มีต่อโค้ด96นะครับมีต่อโค้ด96และต้องจำให้แม่นนะครับ96นะ หางเลข9กับหางเลข6เนี่ยจะมาตัดกันลักษณะไขว้ นะตัดกันลักษณะไขว้ นี่ แต่บล็อกนวโลหะเนี่ยก็ยังอยู่ในบล็อก2นะครับ ทำให้เราทราบได้ว่า ต้องปั๊มทองแดงไปก่อนถึงจะมาปั๊ม เหรียญนวะ นะแล้วก็มาปั๊มเหรียญเงินเหรียญเงินก็จะเป็นบล็อก2เหมือนกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่แตกต่างนะครับ เสนอราคาต่างๆที่มีความแตกต่างกันเนี่ยผมคิดว่ามาจากความหายากหาง่ายมากกว่า ไม่ได้มีความแตกต่างทางด้านพุทธคุณหรือว่า ไม่ได้แตกต่างทั้งเรื่องเนื้อหาชนวนมวลสารเพราะผมคิดว่าเนื้อนวะโลหะกับ เนื้อทองแดงเนี่ยชนวนมวลสารเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าการจัดสร้างเนี่ยอาจจะต้องยึดหลักของสากลก็คือมีเหรียญเงินเหรียญนวะ เหรียญทองแดงนะครับส่วนเหรียญทองคำเนี่ย ก็อาจจะมี แต่เพียงแต่ว่า อยู่ ใน ที่ไหนสักแห่งเนี่ย <laughs> ที่เป็นพิเศษอ่ะน่าจะเป็นที่พิเศษ นะครับผมไม่เคยเห็นเลยจริงๆต้องยอมรับ ที่เห็นชัดเจนก็มีเงินนวะทองแดงเนี่ยเห็น พบเจออยู่บ่อย อันนี้ก็เป็นข้อข้องใจมาจากเพื่อนๆสมาชิกเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าเพจ หลวงปู่คำมีเนี่ย ถือว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ฮอตฮิตนะ ใครที่ลงวัตถุมงคลรุ่นนี้มาเนี่ย ออกตัวไวมีผู้สะสมเยอะ ถึงแม้ราคา จะลดหลั่นกันไปตามสภาพความสวย ตามความต้องการของผู้ให้เช่าแล้วก็ผู้เช่า ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยกลางๆหลักร้อยปลายหรือว่า หลักพันต้นๆนะ ก็อยู่ที่ความสวยงามหรือความพอใจนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามีอนาคต แน่นอนนะครับหนึ่ง ก็คือหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่มีอายุยืนยาว ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมี ประวัติ บันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา แล้วก็ท่านก็บวชตั้งแต่เป็นเณรมีอายุยืนยาวถึง108 ปี มรณภาพสรีระท่านก็ไม่เน่าเปื่อย ท่านรู้การมรณะล่วงหน้ามันมีหลายๆอย่างที่ มีน้องๆสมาชิกเพจรุ่นใหม่ๆที่กำลังเข้ามาศึกษา สะสม วัตถุมงคล ของหลวงปู่คำมีเนี่ยมาขอคำแนะนำผมก็ได้บอกไปนะครับว่าให้ศรัทธาก่อนนะครับก่อนจะมาสะสมเนี่ย น้องๆก็ต้องศรัทธาก่อนครับไม่ใช่ว่าจะมาตามกระแส คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ใช่นะครับ ต่อไปเนี่ย สุดท้ายเลยนะครับผมจะเริ่ม บอกวิธีการพิจารณา เหรียญก่อนนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ผมคิดว่าเป็นวัตถุมงคลที่ สะสมง่าย จะใช้คล้องก็ได้หรือสะสมเป็น วัตถุมงคลที่มีมูลค่าเพิ่มในวันข้างหน้าเนี่ยก็ คาดว่าจะมีอนาคต ที่ดี จุดพิจารณาเลยที่ต้องพิจารณาเลยก็คือเส้นสายบนตัวเหรียญเนี่ยพื้นเหรียญจะมีเส้นสายอยู่ ถ้าเราตะแคงดูเนี่ยเราจะเห็น นะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณาจากเหรียญจริงแต่ว่าผมเอา จุดไคลแม็กซ์เลยตัวตัดด้านขวามือเนี่ยพิจารณาได้ง่ายๆชัดเจนทุกบล็อกนะครับ ทุกบล็อกตัวตัดจะเหมือนกันเลยนะไม่ว่าจะเป็น ทองแดง นวะ หรือแม้แต่เนื้อเงินนะครับแต่วันนี้มีขอบสายให้ดูของทองแดง ทั้ง2บล็อก นะบล็อกแรกกับบล็อก2แล้วก็เหรียญนวโลหะ นะครับ ขอให้เพื่อนๆผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนะครับ ที่สนใจวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีเหรียญเก๊ให้เห็นนะครับยังไม่มีเหรียญเก๊อาจจะมีบล็อกตื้นบ้างนะครับแต่ว่า ผมมาพิจารณาแล้วอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนี่ย บล็อกตื้นเนี่ยก็มีจำนวนไม่เยอะ นะครับรายละเอียดมันก็เลยน้อยนะ แต่ขอให้ยึดหลักในการพิจารณาขอบตัด เป็นหลัก นี่ครับขอบตัดเนื้อทองแดง บล็อกแรก ขอบตัดเนื้อทองแดงบล็อกสอง แล้วก็ขอบตัด เนื้อนวโลหะ ขอบตัดตัวเดียวกันทั้ง3บล็อก นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามประสบการณ์เยอะ ราคายังไม่แพง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เหรียญรูปไข่ ครบรอบ100 ปีหลวงปู่คำมีพุทธสาโล พ.ศ. 2521 แกะบล็อกสวยงาม เหรียญรูปไข่หันข้าง หลวงปู่คำมีพุทธสาโลหลังยัน ฝนแสนห่า แม้เทวดายังกลัว เหรียญทองแดงผิวไฟ รุ่นนั่งเก้า พระพุทธเข่าเบ็ดหูติ่ง นิรันตรายปกป้องคุ้มครองภัยหลวงปู่คำมีพุทธสาโล วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรี